อสอะใช่ไหมมันมันไม่มีดีคอร์สมันไม่ให้ เป็นสองไอ้เหี้ยมึงเอาอย่างงี้ดิ
โอเวอร์ลอดไม่มีหลายร่างชิบหาย
หิวข้าวชิบหาย
เออว่ะพูดถึงหิวข้าว
<laughs>
ไม่ไรผ่าน
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูก็ไม่มี
เออเหรอ
กูก็ไม่มี
ปล่อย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 
เฮ้ยสแตนพลัง
ห้าพันจั่วไม่เจอไม่เจอไม่เจอ ห้าพันจั่วไม่เจออีกแล้ว
คอเลย
แต่ทำไมกูจั่วไม่เจอไว้สัส
จัวไอ้สตี
โอ้เฮ้ยใช่เหรอกูจั่วไม่เจอกันเหรอเนี่ยเออไปเลย
หลัง
เฮียกูจั่วไม่เจอว่ะทำไมดีวะห้าพันจั่วไม่เจออีกแล้ว
มิด
เออ
ยัดโซเธอจัวไอ้สัตว์ไล
อะไรแล้ว
จัวอะไร
ปล่อย
ฮิวฮิวได้ไอ้ฮิวไม่ได้สัตว์
เอ้ยมึงจั่วได้
มึงมึงหยุดมึงเอามาสักกลางมือเลยเอาสักกลางมือเลยจั่วได้เลย เอาเลย มึงหยิบสักกลางมึงหยิบสักกลางมือเลยเฮีย
เนียนเกิน เนียนเกิน
มึงจั่วได้มึงเอาสักกลางมือใช่ อ่า
คนเนียนอ่ะรู้จักไหม
ไม่เนียนมึงไม่เนียนนะมึงเนียนกูจับได้ มันเอาชื่อต่างปะวะ อ้าวไม่ก็ยัดไปสิ
อะไรอ่ะมันทำอะไรได้
ยัดดักเน็ตสองใบ ดี
ปล่อยปล่อย พลังจั่ว
อย่าผ่าน เฮ้ยเดมไหลเหรอ
Stand and draw
เฮ้ยอย่าไหลงี้ดิ
บายเปิดห้าหาหนึ่งไม่ก็สอง ข้อ
ไม่ตัด แล้วสไลด์ก็ได้
แสดง เอางูทิ้ง
เอามึงจะเอามาบายสไตล์นี่หว่า ไม่ต้องเดาเลย
หมื่นหกแวน
ได้เข้า
ออแวน
ไอสัตว์เข้าโซไม่ได้อีกสแตนไอ้เหี้ย มึงให้กูไหลบ้างเหรอไม่ให้หรอก ไหล
ไหล
ข้อเปิดเจ็ด
มันหายไปไหนอีกแล้ววะ
เออแล้วทำไมกูไม่คอตัวเริ่มวะ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ๋อเด็กมึงเตะได้ปะวะ น่าจะเตะได้ แต่กูไม่รู้มึงใส่อะไรไปบ้าง
อืม
ตีอะ
เดี๋ยวเสี่ยวอยู่เหมือนกันนะ สองไดก็แล้ว
ไม่มี
Stand and draw
ยัดฆ่าซะ
ฆ่าเหรอ
เออ เออไม่ยัดตัวนี้ดีกว่ายัดไอ้นี่
ไลท์ เอาไปบาย สไตล์ สกิลฐานสวาหนึ่งเตะ เลขสาม ตัดไหม เทค บาร์หนึ่ง ตัดไหม อืมใช่บาร์หนึ่ง
เฮ้ย ลักษณะ
ตัดไหม
เอ้ยเหี้ย การ์ดยังไม่ตาย
ดิ้นได้ดิ้นได้
<laughs>
งงเฉย
ไอ้เหี้ยขำเฉย
หมื่น หมื่นสองแวนเปิดสาม ไปนี้ขึ้นมือ
ชิคกูอยากปล่อยอ่ะอ่า
สองเจ็ดสแตนพลัง
จิกะ ชนี่
ชัดไหม
โซสิบพอ ไม่เอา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  มันเอาแปดพอ ถึงแปดถึงแปดหรือเปล่ากูยังไม่รู้เออถึงแปด
ศูนย์
สองได้เออสองได้ไหม
ผมได้ไหม
ไม่ออกหรอก
สัตว์บอดสนิท
บอดสนิทตลอดคืน
อ่า หมื่นสองหมื่นเก้าบวกหก
ไป
ก็สองห้าบาสเปิดสาม เอาใบนี้ขึ้นมือ บูสเสร็จเอาไปบาย ผ่านเทิร์น
ไป บาลัม ไอ้เหี้ยบาลัมไอ้ลัมบาลัม
จีกาสไตล์โต เก่งเกิน
แวนบวกมือนะ โซสิบแวนบวกมือแจกรีซีท
เกินไป
ผ่านชาร์จสอง ขึ้นมือ เยเกอร์เขาหนึ่งจัว
มือมีสิบห้าใบนะ
สิบห้าก็สิบห้ามือเยอะก็ไม่ได้การหมดได้นะเว้ย
เอ้ยใช่เหรอมันห้ามกาดวะล่ะ
ห้าม
ห้ามกาดเลย
หนึ่ง
แค่หนึ่ง
เดี๋ยวดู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  สูบ
คือ
ค่า
อ๋อค่ะมึงพูดสูบมึงงงเลย
สูบพลังด้วยไง
อ๋อ หรือว่าของกูก็สูบก็โซ่
ไม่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 เอามาจุดผุแล้วก็สูบ
อ๋อ
คุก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 
อ๋อ
อ่า ไม่ไม่ใช่หรอกเมื่อกี้เปิดเจอคีอันนี้สแตนเนี่ย เฮ้ย คอ ถอดออกถอดออกก๊อปเทค
จะรอดไหมเนี่ยไอ้สัส
สับโซไม่ถึงอ่ะ
มีสี่ใบซะด้วย
หกยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามสิบเจ็ดไม่เอาศูนย์หนึ่ง
ห้าม สามสิบเจ็ดร้านนี้เท่าไหร่
สามหนึ่ง เดี๋ยวโดดก่อน บวกห้าพันพอ พอใจแล้ว
อ่าอ่าคีเดียว
คิดเดียวคิดเดียว
ฮิวฮิวได้พลังแวน
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งห้ามเลย
ไม่เอาศูนย์หนึ่งไม่เอาศูนย์หนึ่ง
ก็ก็ก็ปล่อย
เอาแวน สี่ได้
พลังเท่าไหร่
สามห้าไม่เอาหนึ่ง มึงจะเอาเฮอริเทจอีกแล้วอ่ะ
อย่างแรก ตอนปาจิกัดใบแรกอ่ะมันยังไอ้นี่อยู่มันยังไม่ใช่เทคแล้วก็ปาจิกัดใบสองมันจะใบสองมันก็จะเป็นห้าแล้วค่อยใช้เทค
ก็มิด
บวกสองหมื่น
สแตนลุกลงพลัง
เก่งเกิน
สแตนพลัง สองหนึ่งไม่เอาศูนย์หนึ่ง
ตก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 
สองทิก
ฮะ
เฮ้ยมึงตกทิกเดียวมึงมึงได้ฮิวอ่ะ
เดียวใช่ตอนตอนนั้นกูสับคาร์ชาร์
อ่าสองหนึ่ง
ไม่เอาศูนย์หนึ่ง
ไม่เอาศูนย์หนึ่ง สามหกไม่เอาศูนย์หนึ่ง
สามหนึ่งไอ้สัส
มือสิบห้ากัดได้ทุกใบวะล่ะ มือสิบห้ามึงกัดได้ทุกใบวะล่ะขอสองหมดอ่ะ
สามหนึ่งสาม สามหนึ่งสามหกอินเตอร์เซ็กไอ้สัตว์สี่หนึ่งเอาไงล่ะครับจะยังไงล่ะครับ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงทำมาได้มึงทำมาได้ผ่าน
ทำทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
มึงทำมาได้
แข็งแกร่ง จัวมีบายไหม
ตัวหนึ่ง ไม่ได้
ไม่มีทิ้งไตเอาก็ได้วะ
ช่างมัน ที่มึงโลดได้ไงเนี่ย
ไต กูก็งงอยู่เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยต่อมึงเยอะไปไหน
กูก็งงอยู่เหมือนกัน เทคนิคบั๊ก
อ่ะว่ามา
เหลือแล้วมั้ง
อ่ะ
อันนี้บายบายจวน จั่วสัตว์ ยัสโซสามพัน
สับมันเกินไม่เป็น
สองหกแวนการ์ด มือพังเลยสัตว์โดนไปแบบนั้นเฮียตัวเล่นหายหมด
จี อ่ะ
ออกข้าง
โอเค
ข้างนี้สองหกสองคิเพราะว่ายัสโซอีกสามพัน
สองหก ขอ
สองหกขอสองหมื่น
หมื่นห้า เทค ยัด
จบการต่อสู้ยัสโซจั่ว
เอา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  ชินี่ อ่ะ
ผ่านเออจบจบแล้วใช่ไหม
ยัด อ่า
เทค
อ่ะมาเลยกูพร้อมตายแล้วมึงมาเลย กูไม่กลัวมึงหรอกมา ดิแต่
Stand and Draw ซูวิเลียสไตเทค โซบาร์หนึ่ง ตามตัวไหนดีวะ
ครับมาเลยครับมาเลยครับพี่น้อง
เอาเนี่ยอยากได้หนึ่ง นี่ดีกว่า
สุดยอดมากกูไม่มี พี จี ในโซน
ตัดเลย
มึงมาวางในช่องแวนกู
ยัสโซสามพันอีกรอบ
อ่าฮะ
เอาไปบายเขาได้ชาร์จหนึ่ง
ให้มันได้อย่างนี้สิ เฮ้ยถ้ามึงปิดไม่ได้มึงตายเลยนะ
ใช่เตรียมตายอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ป่าวะเออใช่กูเตรียมตาย
ไอ้เหี้ยมีสองใบ
สองหนึ่งแวน จบการต่อสู้โซชาร์จจั่วอันนั้นมันตายยังวะ
ไอ้ไม่เอา ยัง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 ห้าแดมห้าแดม
ยังใช่ไหม หมื่นเจ็ดบวกหกพันสองสาม
สัตว์แรงจัง
อนาคตอนาคต อนาคต
เท่าไหร่นะ
สองสาม อ่าเทคอันนี้บายบายอันนี้เทคต่อบาร์บายอ่าอ่าเออจะจะสุดแล้วจะสุดแล้วจะสุดแล้ว
เออจะสุดแล้วจะสุดแล้ว
เออใกล้แล้วใกล้แล้ว
เมื่อไหร่มึงจะสุดเลย
อันนี้สองหกไปวิ่งปัง เข้าเนาะ ขี้ขี้แวนพลังข้างอืม สุด ไม่ต้องนับไม่ต้องนับ
สัตว์เหลือใบเดียว
ไม่ได้ใช้อ่ะ
ไอ้
เปล่ามันใช้ไม่ได้
ไอ้
ไอ้ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยอะไรห้ามศูนย์กับหนึ่งไอ้สัส
ก็ถูกมันก็มันก็ถูกว่ะเลยถูกว่ะ
เหี้ยกว่าเด็กกูอีกไอ้สัส
ฮิวอยู่ใต้กอง
โคตรเกินศูนย์กับหนึ่งกูก็มีศูนย์กับหนึ่งเต็มมือเลย
สี่หนึ่งไม่เอาศูนย์หนึ่ง
perfect guard มีเต็มเลยใช้ไม่ได้ ไอ้